เอาละค่ะขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันเลยนะคะ มาพบกับช่อง Phoenix Spin กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะนิกก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ BK8 อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็เลือกเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมนะคะกับเกมแนวเสน่ห์ของแวมไพร์นั่นเองนะทุกคนค่ะโอเคไปเริ่มกันเลยจ้า วันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ 15,800 นิดหน่อยนะทุกคนนะ bet ไปที่ 30 กันเลยเนาะโอ้โหนัดที่ 2 ก็จะเข้า scatter ซะแล้วเอามาดิครับโอ้ทุกคนค่ะ2ที free game นะจ๊ะว้าวแถมได้รับรางวัลก้อนโตอีกด้วยเท่าไหร่เอ่ยจัดมาจัดมาโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ mega ซะด้วยค่ะทุกคนค่ะ ยาวไปโอ้โห ระดับซุปเปอร์นะคะ 1,590 นะทุกคนค่ะนี่แค่ combo นะจ๊ะแถมได้ free game อีกจ้าไปลุ้นกันเลยเอามาสัญลักษณ์พิเศษโอ้โหเลือดมาเต็มแก้วเลยนะทุกคนค่ะจัดไปค่ะ อย่าบอกนะว่าจะโดนอีกแล้วจะโดนอีกแล้วโอ้ยนึกว่าจะฟรีซ้อนฟรีซะแล้วนะทุกคนค่ะเอาจัดไปค่ะมาแล้วเท่าไหร่เอ่ย90เบาๆนะคะโอเค มาอีกแล้วจ้า จัดไปค่ะนัดนี้เท่าไหร่เอ่ย90อีกแล้วจ้าเอาไปต่อที่นัดที่6กันเลย5มาสิเอาก็มาดิครับเท่าไหร่เอ่ยนัดนี้90อีกแล้วนะทุกคนค่ะจัดมา90อีกแล้วอ่ะอีก2นัดสุดท้ายมาดูกันดิจะ90อีกไหมโอ้โหนัดสุดท้ายมาเหอะโอ้3แถวใช่มันต้องแบบนี้นะคะ จัดมาค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเท่าไหร่เนาะนัดสุดท้ายฟาดไปที่309นั่นเองนะคะโอ้โห รวมรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย696นั่นเองนะคะทุกคนค่ะรับรางวัลกันเลยจ้าแล้วก็มารวม combo ก่อนหน้าฟาดไปที่ 2,286 นั่นเองนะคะโอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะเกมนี้ดุเดือดเหมือนกันนะจ๊ะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Phoenix Spin กันด้วยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ